ทำมาถึงจนเมนูสุดท้ายแล้วนะครับยิ่งตอกย้ำว่าผักชีเนี่ยไม่ใช่แค่ดีสำหรับโรยหน้าเท่านั้นนะครับสามารถที่จะเอามาเป็นพระเอกมาทำอาหารได้หลากหลายจริงๆนะครับเมนูสุดท้ายของเราก็เหมือนกันผักชียังคงเป็นพระเอกเหมือนเดิมนะครับกับยำผักชีทอดกรอบนั่นเองเป็นสไตล์ไทยๆทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย ยำผักชีทอดกรอบนะครับผักชีเนี่ยเวลาทุกอย่างนะครับเวลาเด็กๆอยากจะให้กินผักปุ๊บเรารู้สึกว่าไปทอดกรอบดีเดี๋ยวเด็กจะกินผักได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเอาผักชีโรยหน้าเนี่ยมาทำให้มันเป็นพระเอกให้เขาเป็นจานหลักเป็นวัตถุดิบสำคัญเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยเอามาทอดซะเลยสิเขาจะได้กินง่ายๆคนจะได้กินเยอะๆนะครับ เราจะใช้แป้งทอดกรอบ1ถ้วยนะครับแป้งข้าวเจ้านะครับจะช่วยให้ความกรอบเขามากขึ้นกว่าเดิมแป้งข้าวเจ้าจะใช้1/4เท่านั้นนะครับ แล้วก็เกลือเพื่อ ปรุงรสชาติประมาณสักครึ่งช้อนชาเพื่อนๆใส่ไปได้สามารถที่จะใส่พริกไทยขาวให้ความหอมด้วยก็ได้อะนิดนึง อันนี้เป็นการปรุงแป้งเนาะ น้ำปูนใสคุณปัญญาชาวบ้านนะครับ1ถ้วยเช่นกัน ผสมแล้วก็พักในตู้เย็นให้แป้งเขาแบบทำงานเต็มที่อย่างน้อยประมาณสัก10นาทีก่อนใช้นะครับผสมให้เข้ากัน เมื่อแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะพักในตู้เย็นเลยนะครับ เรามาทำน้ำยำกันดีกว่านะครับน้ำยำเกิดจากน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บนะครับช้อนโต๊ะกับ2ช้อนชาหรือช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้พริกเผานะครับ2ช้อนโต๊ะเพื่อความเข้ากัน เคี่ยวกับหัวกะทินะครับหัวกะทิผมใช้6ช้อนโต๊ะ ตั้งไฟเพื่อที่จะให้ส่วนผสมเขาเข้ากันไฟอ่อนๆเนาะค่อยๆให้น้ำตาลละลายนะครับ หัวกะทิเนี่ยเกิดจาก มะพร้าวขูดมะพร้าวแก่นะครับขูดแล้วก็มาคั้นกับน้ำอุ่นน้ำแรกเราจะได้หัวกะทิ น้ำที่2ผสมน้ำเข้าไปมันจะกลายเป็นหางกะทิเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวกะทิก็จะเป็นกะทิที่เข้มข้นนั่นเองเราจะไม่ได้เคี่ยวให้เขาแตกมันนะครับเราจะใช้เขาเป็นน้ำยำเป็นซอสจะเคี่ยวให้น้ำตาลละลายแล้วซอสเข้ากันได้ดีปุ๊บก็จบละ เมื่อซอสเดือดนะครับและเข้ากันได้ดีแล้วนะครับน้ำตาลละลายแล้วเราปิดไฟเลย ปรุงรสด้วยมะนาวใช้มะนาวประมาณสัก1ช้อนครึ่งถึง2ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆต้องชิมไปด้วยนะ พอแล้วดีงามแล้ว เห็นไหมครับว่าแบบใช้ไม่หมดแล้วแต่ความเปรี้ยวจำนวนน้ำของมะนาวในแต่ละลูกนะครับพอน้ำซอสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอา ตัวแป้งทอดของเราออกมาเลย กลับมาแล้วนะครับแป้งเย็นเจี๊ยบแล้วก็ก่อนที่จะทอดตัวผักชีนะครับเดี๋ยวเราจะเอากุ้งมาทอดซะก่อนนะครับกุ้งเนี่ยเพื่อนๆเลือกตัวใหญ่ๆสวยๆเลย เราจะบั้งหลังเขาแกะเปลือกไว้หางไว้อย่างนี้เอาเส้นดำออกด้วย พอเราได้กุ้งปุ๊บนะครับเดี๋ยวผมจะเอากุ้งเนี่ยไปคลุกกับแป้งทอดแบบแห้งๆเคล้าสักนิดนึงแล้วลงทอดในน้ำมัน กลับมาที่ผักชีของเรานะครับนี่เลยเวลาใช้งานเนี่ยเราจะใช้แค่ใบผักชีกับก้านผักชีเท่านั้นรากเราจะไม่ใช้รากผักชีนะครับเพื่อนๆรู้ดีอยู่แล้วอาหารไทยเนี่ยเอามาทำเป็นเครื่องหมักเครื่องหอมดับกลิ่นคาวเนื้อสัตว์ได้อย่างดีมากๆสามเกลอของเรานั่นเองก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ หอมมากๆอ่ะรากผักชีในขณะที่คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบผักชีขนาดไหนรู้ไหมครับรากเขาก็กินด้วยนะครับเขาเอารากไปทอดแล้วกินเล่นๆอ่ะเป็น snack โอ้โหคนญี่ปุ่นนี่มีความแบบ มีความล้ำกว่าเราไปเยอะ นี่เราเก็บไว้นะครับเอาไปทำแบบสารพัดได้อร่อยมากๆส่วนผักชีนะเพื่อนๆหั่นเขา ใส่อ่างผสมเนี่ยเตรียมเอาไว้เลย ผักชีที่หั่นเตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาผสมกับแป้งชุบทอดของเราที่เราเตรียมเอาไว้นะครับค่อยๆใส่อยากได้ แป้งมากน้อยแค่ไหนเนี่ยหรือว่าหนานุ่มเนี่ยจัดเลย น้ำมันเราร้อนนะครับเพื่อนๆก็ค่อยๆตักผักชีแล้วก็หย่อนลงไป ใครอยากทำบ้างนะครับเมนูผักชีของเราเนี่ยซื้อผักชีมาเยอะๆไม่รู้จะเก็บยังไงเนี่ยสามารถที่จะเอาผักชีมาห่อด้วย paper towel แบบนี้นะครับกระดาษแบบนี้ นะครับแล้วก็ เอาถุงพลาสติกคลุมปิดมัดแบบเบาๆเอาเหมือนยางแบบแค่วงปิดเอาไว้นะครับเพื่อให้เขามีสามารถระเหยได้ก็สามารถที่จะยืดอายุผักชีของเราได้นานเลยทีเดียวโอ้โหน่ากินสุดๆผักชีทอดกรอบ นี่ทำง่ายๆแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องเคล้าทุกอย่างแต่ว่าเวลาเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆให้มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบทอดเล็กน้อยนะครับเพิ่มรสสัมผัสที่อร่อยนะครับใครชอบเผ็ดพริกขี้หนูซอยนะครับแล้วก็หอมแดงซอยเนี่ยคู่กันมากๆต้องเตรียมเอาไว้ด้วยนะครับ เครื่องเคล้าเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาลอง ชิมกันก่อนดีกว่าว่า รสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อร่อย หอมมากที่สำคัญนะครับ เอกลักษณ์ของความหอมของผักชีแบบอยู่เต็มที่เลยเรารู้อยู่แล้วว่าผักชีเนี่ย มีคุณประโยชน์มากๆนะครับที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับก็คือเขามีสารที่จะช่วยให้ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผักผลไม้กินกันไปเหอะดีจริงๆผักชีเนี่ยนอกจากโรยหน้าแล้วเนี่ยทำอย่างอื่นได้อีกเยอะตอนนี้นะครับทอดมาร้อนๆเดี๋ยวเราไปจัดจานสวยๆกันเลยดีกว่า เท่านี้นะครับยำผักชีทอดกรอบของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรับรองว่าจะเป็นอีกหนึ่งจานที่อร่อยมากๆสำหรับทุกคนเลยนะครับไปเสิร์ฟกันเลย จบไปแล้วนะครับกับ3เมนูจากผักชีเห็นไหมล่ะครับว่าผักชีเนี่ยมีดีมากกว่าแค่โรยหน้าแต่ละเมนูก็ทำไม่ยากด้วยเพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะครับรับรองว่าจะทั้งอร่อยและได้ประโยชน์ไปเต็มๆอย่างแน่นอน เพื่อนๆที่ดูแล้วนะครับอยากทำเมนูผักชีฟีเวอร์อย่างผมบ้างนะครับเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยที่แฟนเพจของ KRUA.CO by sangdad นะครับทำแล้วฟินกับผักชีเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปส่งกันบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIY with น่านเหมือนเคยอย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ
New 18.